ไม่ครับลูกนี้เป็นลูกตั้งใจคืน
สวัสดีค่ะ
เอาละครับครับครับดูที่นี่ครับโอเค
อ่า โรงเรียนโนนสูงศรีธานีนะคะ
นะครับด้วยมือ
วันนี้มีการจัดกิจกรรม
ไม่ฟาวครับโอเค
อ่าแข่งแข่งขัน
ต้องขออภัยด้วยนะเมื่อกี้เป็นลูกสองจังหวะ
กีฬาฟุตซอล ศิษย์เก่านะคะศิษย์เก่า
มาดูเลิฟ
ศิษย์เก่าโรงเรียนโนนสูงศรีธานีนะคะอ่าจัดจัดเนื่องในงานอะไร เนื่องในเนื่องจากอ่ามุทิตาจิตคุณครูผู้จัดเกษียณนะคะในปี
โอ้ นะครับ
อ่า2565 มีอยู่คุณครูโรงเรียนโนนสูงศรีธานีมีอยู่สี่ท่านด้วยกันนะคะ
สำหรับ ผู้รักษา ก็ขออภัยครับผู้ทำประตูก็เดี๋ยวพอไมมัมครับนายวิศวกร
คุณครูท่านแรกนะคะคุณครูศักดิรันจันแก้วค่ะ
เผยกาครับ
เอ่ออยู่กลุ่มสาระศิลปะนะคะเอ
เอาละครับ เรามี่ดาวซัลโว
อคุณครูคนที่สองนะคะ คุณครูผกาวัญญากลิ่นนะคะเอ่อกลุ่มสาระ
เออ เอาละครับอนุสรณ์
ภาษาต่างประเทศ นะ คนที่สามนะคะครูโสมยากลิ่นค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว ของทีมเจ้าพีครับ
นะคะ เป็นสามีของครูผกาวันนะคะ ท่านก็
นะครับ
อยากเกษียณตามภรรยาท่านนะคะ
เรียกว่าดู
คนที่สี่นะคะ คุณครูเสมอจองทองหลางนะคะ คุณครูกลุ่มสาระภาษาไทยค่ะ วันนี้นะคะเอ่อมีฟุตซอลนะคะในสนามนะคะมี
ผู้บรรยายที่ผมได้เชิญมาเนี่ยหายไปไหนครับคุณครูโยคี
เอ่อจัดให้ เอ่อศิษย์เก่านะคะ ได้มาเจอกันด้วย แล้วก็แสดงมุทิตาจิตด้วยนะคะ มีทั้งหมดสิบทีมด้วยกันค่ะ
สิบทีม
สิบทีมค่ะ
อ่าหนูหนูจะได้ลงให้หนูได้
แข่งแข่งช่วงไหนเวลาไหน
วันนี้สองทีมค่ะ
นะจ๊ะหนู
เขาบอกระหว่างวันที่เท่าไหร่
หนูขยับ ขยับหนูสิครับ
เจ็ดถึงวันที่
เอ่อระหว่างวันที่เจ็ดถึงวันที่
นะครับครูขอนะครับเดี๋ยวหนูจะได้ไปที่โรงพยาบาล
สิบหก
วันที่สิบกันยา
นะครับ
สิบกันยาสี่เจ็ดแปดเก้าสิบ
นะครับ
ค่ะ
จนถึงวันเสาร์นี้เนาะ
ศิษย์ศิษย์เก่านะคะ
เนาะเพราะว่า
ที่เอ
เพราะว่าที่เรากันมาเนี่ยก็จะเท้าหนักๆเท้าเบาๆเนี่ยเราไม่เอามาครับ
่อเป็นนักเป็นนัก ฟุตบอลหรือว่านักฟุตซอลนะคะ ให้มาเจอกันแล้วก็
ไอ้ที่หนักนี่คือหมดแรงครับขากินข้างกิโลครับ
มาแข่งทั้งหมดนะคะที่สมัครมานะคะสิบทีมด้วยกันค่ะ
มาดูการแก้เกมของ
นะคะเชิญทุกท่านนะคะ ถ้ามีเวลาว่าง
ตอนเย็น
แล้วก็ตอนเย็นค่ะอยากเจอเพื่อนๆ
เอาละครับ มาดูจุดเจ้าพีอีนี่โดนลูก
เริ่ม 17 นาฬิกา30 นาทีนะคะ ที่โดมร้อยปี
ทั้งสองทีม
ศรีธานีค่ะ
อันนี้เนาะ
มีผู้เล่นที่เป็น
จ้ะโดมร้อยปีศรีธานี
นักกีฬาของ
นะครับ
ค่ะสวัสดี
ที่ต่อเลยนะครับ นี่รุ่นพี่รุ่นน้องกันครับ
ตอนนี้ทีมอะไรครับ
อันนี้เป็นทีม PE ครับ
สีอะไรเสื้อสีอะไร
PE จะเป็นเสื้อสีเขียว แล้วก็ทีมอะไรครับ ฟอร์ไมมัมครับ แล้วฟอร์ไมมัมครับ เลือฟอร์ไมมัมครับพอดีผู้บรรยายเพิ่งจะมาจับไม้เมื่อกี้ฮะมาที่เจ้าแบงค์แบงค์แม่อนุสรณ์แล้วโอ้
<laughs>
เออ ฟาวครับ สัญญาณชัดเจนครับอาจารย์ไพวัน ฟาวด้วยครั้งที่สองของเหนือฟอร์ไมมัมครับ
มีมีทั้งหมดกี่ทีม มีทั้งหมดสิบทีม วันนี้วันแรกเนาะโอเคครับ
นะครับมาดูครับมาดูกสิกรครับไอ้แดงเขียวเขียว
วันนี้วันแรกครับ วันนี้วันแรก คู่แรกแข่งไปแล้ว
ไอ้ใส่เสื้อสีเขียวไปอีกครับ
คู่แรกแข่งไปแล้วในวันนี้มีกี่ทีม
มีวันนี้มีสองคู่
นี่ครับยืนอยู่กับหมายเลขสิบหก
สองคู่ แพ้คัดออกไหมหรือยังไงครับ
นี่
เอ่อแบ่งสายครับ
สุบินครับแล้วไอ้แดงเขียวเขียว
แบ่งสาย
องสามตรงนี้
แข่งนัดชิงกับวัน
ยังติด Love for My Mom
อาทิตย์ไอ้วันเสาร์ที่สิบเนาะ
โอ้โห
วันจันทร์เป็นวันจันทร์น่าจะเป็นวันจันทร์ที่สิบเก้าหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ
แม่ เอาละครับ
อ๋อสิบเก้าวันที่วัน
เพราะว่าสิบหกเนี่ยเรามีกิจกรรมที่โรงเรียนเลยเลื่อน
มาดูแม่ลูกนี้ไหลมา
วันสุดท้ายเป็นวันที่สิบเก้าเป็นวันจันทร์ครับ
ไหลมาที่ ไปที่
อ๋อ อันนั้นเป็นเจ็ดถึงสิบเก้าเนาะอาจจะจะเปลี่ยนเป็น
ชิงชนะเลิศ ใช่ครับ
ออกก
สิบเก้า
กรุงไทย โอ้มาที่กรุงไทยกรุงไทยนี่ไอ้แบงค์ฟ้าฟ้าแม่แบงค์ฟ้าส่งให้แบงค์เขียวโอ้โหกสิกรนี่ลูกนี้ไม่ได้ครับไม่ได้ครับเออ
เจ้าแบงค์นี่อนาคตนายสิบเหมือนกันนะ สมัครไปครับ
เอาเล่นครับเล่นครับดูมือกรรมการครับนะครับวางบนเส้นเท่านั้นนะครับเท้านี่ไม่สนใจนะครับเท้าสนามก็ได้นะครับกติกาใหม่นะครับ
อนุสรณ์โยนมาครับลูกนี้มา หมายเลขที่สี่จำชื่อเล่นไม่ใช่อะไรชื่อเล่นนะจำไม่ได้ทีไอ้เจ้าไอ้ครับแหมไม่ได้เจอนานจำชื่อไม่ได้ครับ
อะเอาละครับมาดูมาดูพีรพัฒน์พีรพัฒน์ที่ยังอยู่ที่มุมกับกัสโอ้โหกับกรุงไทยนี่ยังแย่งกันอยู่ที่มุมครับเอาละครับมาดูพีรพัฒน์จะเล่นของเลิฟฟอร์มบายมัมแก้วนี่เข้ามือเข้ามือไหลมาที่กสิกรกสิกรเนี่ยโอ้โหยังติดครับยังติดอยู่ครับแหม
มีทุกวัน
ขอบคุณครับขอบคุณนานาสาระครับขอบคุณพงศักดิ์ครับ
เอ่อ มีทุกวันวันสุดท้ายวันไหน
นานาสาระนอนสูงครับ
ชิงน่าจะวันจันทร์ที่สิบเก้าไหม
ไปกดสับตะไคร้กดไลค์กดได้ทุกอย่างครับ
สิบ
ยกเว้น
ที่สิบหกครับทางซ้ายมาผู้ผ่านการ
วันเสาร์อาทิตย์นี่เหรอแข่ง เสาร์อาทิตย์หยุด จะแข่งวันนี้จนถึงวันศุกร์แล้วก็วัน
สกัดของเจ้าใหญ่ฮะแหม่เซฟด้วยเท้า นี่สั่งการครับแต่ก่อนนี่เขาใหญ่มากนะครับ
วันที่ธรรมดา สิบเก้าน่าจะ
ถึงในฉายาเจ้าใหญ่ครับ
ไปเรื่อยๆทุกวัน
บริษัทกำจัดปลวกครับเจ้าใหญ่ตอนนี้ไปรับใช้ชาติอยู่ครับ
วันที่สิบเก้า วันที่สิบเก้าน่าจะ ชิงเนาะ โอเค
อ่านครับสี่วินาทีครับสี่วินาทีครับท่านต้องเล่นภายในสี่วินาทีนะครับ เป็นกติกาเอาละครับ มาดูนี่มาดูแล้วฟอร์มมามาสิบแปดสิบแปดเอาลูกนี้ยังปิดยังปิดยังปิดเออกสิกรเล่นไปครับกรรมการอย่างเดียวครับกรรมการอย่างเดียวครับท่านไม่มีสิทธิ์ตัดสินครับนะครับนักกีฬาต้องฟังกรรมการดูลูกนี้โอ้โห
ครับคุณสักรันจันแก้วครับ ชื่อทีมอะไรครับ ชื่อทีมอะไรนะ
ศิษย์เก่าพี
P P E รุ่นไหนเนี่ยพศไหน
หลายรุ่นครับรวมกัน
หลายรุ่นรวมกันสิรุ่นไหนพศไหนลูกพศไหนสี่ห้าสี่สิบห้าห้าสิบสี่รุ่นพศอะไรจบ
อ่าครับเตรียม
โอเครุ่นเดียวกันนะอันนี้ก็ชื่อทีมอะไรเอ่ย
ศิษย์เก่าศิษย์เก่าพีครับ
PE ครับ โอเคครับ
มาที่
ลาออกสักสองวันนะครับเราไม่สบายใจ
มาที่
แล้วมาสมัครใหม่
มาที่มาที่
ต่อเฟรม
กรุงไทยมาที่กสิกรกสิกรที่ช้า โอ้โหอย่างนี้ครับซัด
ครับครับสวัสดีครับ
เอาละผมบอกแล้วครับทีนี้ทีม
วันนี้แข่งไหมลูก แข่งไหมแข่งยัง แพ้ชนะลูก แพ้แล้วเราแข่งอีกไหมมีมีควายอีกไหมเราเราทีมอะไรลูก อะไรนะวูฟทีม วันนี้แข่งกับทีมไหน เราแข่งยังแข่งแล้วใช่ไหมแล้วพรุ่งนี้ก็เจอเสื้อเขียวไหมโอเคอ่าโอเคครับ
อ่าแล้วครับขอไปครับ.